สวัสดีครับจากร้าน MacUp นะครับผมวันนี้เราจะมาเปลี่ยนจอรุ่น iPhone 7 Plus นะครับ ลูกค้าทำเครื่องตกนะครับ แล้วก็ จอแตกนะครับ แล้วตอนนี้เหมือนไม่มีภาพนะครับ แต่ว่าเหมือนเครื่องยังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการตรวจเช็คแล้วก็แกะเครื่องกันเลยครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นการเทสจอใหม่นะครับ แล้วนี่จอเดิมนะครับที่แตก ในจอก็ทัชใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีการติดซีลกันน้ำหรือก็กันฝุ่นเข้าไปอีกทีนะครับ โอเคครับ ในส่วนนี้เครื่องก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ อันนี้ก็ตรวจเช็คแล้วน่าจะเป็นที่จออย่างเดียวนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าอยากติดต่องานซ่อมนะครับ เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ เป็นไลน์แอดของร้านหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับผม โอเคครับ MacUp Studio ขอบคุณมากครับผม